สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดู ลักษณะการว่ายของปลา เห็นไหม เขาจะว่าย ไม่สเปะสปะนะ จริงๆดูดีๆ เขาจะว่ายจับกลุ่มกันเป็นฝูงเล็กๆ หรือบางทีก็จะจับกลุ่มใหญ่ แล้วก็ว่ายกัน เป็นระเบียบ แต่มันอาจจะตัดกันไปตัดกันมา เขาจะมีกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยของเขา แต่ถ้าบางทีเขาตกใจมันก็จะพร้อมเพรียงกัน นี่เขาจะขยับตลอดเวลาครับ ครีบว่าย ครีบโบก แล้วก็ มี การเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา คือเขาอารมณ์ดี อารมณ์ดี ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรอย่างนี้ อยากกินอาหารด้วยตอนนี้ เวลาเราดูปลา ง่ายๆเลย เวลาเราไปเลือกปลาเนี่ย ดูก่อนเลยว่า เขาว่ายปกติไหม ครีบหุบหรือเปล่า นอนก้นบ่อหรือเปล่า ครีบว่ายต้องว่าย ครีบโบกต้องโบก ครีบหลังเนี่ยสำคัญเลย ครีบหลังจะไปก่อน ครีบหลังจะหุบๆหน่อย ถ้าปลาป่วย แล้วก็จะตามด้วยครีบข้าง พอครีบข้างหุบทีนี้เขาจะไม่ว่ายแล้ว เขาจะนอนก้นบ่อ สังเกตลำตัวมีเกล็ดหลุดหรือเปล่า หางมีหนอนสมอ มีจุดแดงๆ บางอย่างเราก็มองได้ไม่ลึกขนาดนั้น เพราะบางทีมันติดเข้าไปในเหงือก พวก เห็บ ปลาพวกเนี้ย มันมีโอกาสที่จะเข้าไปในเหงือกด้วย เพราะว่า ปลาเนี่ยเวลาเขาเอามาขายตามตลาดทั่วไป แม้กระทั่งตลาดใหญ่ๆก็ มันมีข้อจำกัดของการ พักปลา ก็คือว่ามันขึ้นมาเราต้องรีบขาย เพื่อที่จะเอาล็อตใหม่เข้ามา บางร้านก็บอกว่ากักโรคแล้ว แต่ว่า มันไม่ตามโดสนะสิ บางทีกักแค่ โดสเดียวให้ยาโดสเดียวก็ขายแล้ว มันทำให้ เราได้ปลามาแล้ว บางคน คิดว่าปลอดภัย ก็ลงบ่อใหญ่เลย เรียบร้อย ค่อยๆ ติดเชื้อกัน ค่อยๆ หนอนสมอนี่กระจายตัวเร็วมาก ระยะฟักตัวเขาแค่ประมาณ 3 วันถึง 7 วันเอง เพราะฉะนั้นจะกระจายตัวเร็วมาก แล้วปลาจะค่อยๆซึม เหมือนเราเป็นแผลแหละ หนอนสมอเขาจะมีเหมือนสมออะ เหมือนชื่อเขาเลย จะเอา เหมือนเข็มมาทิ่มเข้าไปที่ตัวปลา ปลาก็เริ่มระคาย ระคายแล้วก็ มีอาการแฉลบให้เห็นบ้าง พอเป็นแผลแล้ว เขาก็จะเริ่มไม่ว่าย จะเริ่มเจ็บ ก็จะนิ่งๆลอยๆ แล้วก็อาการ ติดเชื้อก็จะตามมา แล้วก็ ทีนี้แหละเริ่มหนักแล้วเขาจะคายเมือก พอคายเมือกเสร็จระบบกรองเราจะล่มทันที เพราะว่าเมือกเนี่ยจะไปจับ ตามวัสดุกรองต่างๆหินภูเขาไฟ อวนบอล แม้แต่ท่อ PVC ที่เป็นท่อส่งน้ำเนี่ย ข้างในนี้เมือกจะจับเต็มไปหมดเลยปั๊มน้ำ ปั๊มก็จะเบาลง ทีนี้แหละเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้น ต่อให้รันบ่อใหม่ คุณควรจะกักโรค หาถังสักใบหนึ่งหรือว่าเป็นบ่อผ้าใบก็ได้ครับ ที่มันมีขนาด ที่ปลาไม่อึดอัดเกินไป เอามากักโรคดีกว่า เพราะว่าถ้าลงบ่อใหญ่แล้วบ่อใหญ่เนี่ยระบบเราอ่ะ บางทีรันน้ำไว้เซตตัวแล้ว เริ่มมีจุลินทรีย์แล้ว ถ้าเขาป่วยแล้วเขาลงไป ปล่อยเมือกในบ่อนี่ เหนื่อยนะครับ อาจจะต้องล้างทั้งระบบเลย เพื่อรีเซ็ตทุกอย่างใหม่ ก็วันนี้ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยลักษณะการว่ายของปลาที่ปกติดี แม้แต่ ระบบเซตตัวหรือว่าปลาเรานิ่งแล้ว เนี่ยว่ายอย่างเงี้ยมันก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันเกิดได้ตลอดเวลา อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้ปลาป่วยได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับเขาทุกวันลองสังเกต การว่ายครีบปกติไหม ลักษณะการว่ายแยกตัวไหม แล้วจะทำให้ นี่เราเลี้ยงปลาอย่างมีความสุข นี่ครับ ดีทุกตัวเลย ขอบคุณนะครับ